ข้าวันมอแน,นทข้าวคาเทมา่าเอนเพิ่มแทงลองใส่ฉีกคอคะ่ะข้อที่หนึ่งใจดุร้ายใจดุร้ายข้อที่สองใจงดงามใจงดงามข้อที่สามใจกกโศกโปรกใจกกโศกโปรกข้อที่สี่ใจดำใจดำข้อที่หนึ่ง ใจดุร้ายใจดุร้ายความใจ้ลาดว่าใส่หกห้ใส่หมึกห้ข้อที่สองใจงดงามใจงดงามความใจ้ลาดว่าใสงามใส่หลีใสงามข้อที่สามใจศกปรกใจศกปรกความใจ้ลาดว่า ใสขาดตาลาใจอยัามมีตาลาขอ้อที่สี่ใจำํำใจํำความใจลาวาใส่หัมีน้ำใสใส่เปิือใส่หังมีน้ำใส่ใสแถมหัวขาทางสว่าคลิีในมีพรอนี่ดาคนตั้งนำ้ำใส่เตี้ยโคใส่ปันใส่กดไลค์กดแชร์ปันเซต้าขาใหม่สรงขา